เอาก็บ่จะว่าในคลิปมันเลยเนาะ แนวมันบ่ดีเลยเนาะทั้งผัวทั้งเมียนั่น
อื
ไผว่ามันคนโง่อีมันฉลาดคือสิตายนี่
ม
เฮาบ่ฉลาดเราสิได้หยังคือมันเอื้อยน่ะ
อืม
จะเบิ่งมันก็คักดู ขนาดไปอาบน้ำก็ยังเขาจ้างให้มันอาบน้ำหา
เอาแล้ว
จะบ่เห็นบ่ได้กีบหา
จ้างอีก
จ้างผู้ใดก็เอาให้4-5 แสนผู้คนนี้ก็บ่สิได้บ่คือมันน่ะ บ่ได้ได้หล่ะเอ้ย
จ้างให้เราอาบน้ำ
เทื่อละ5-6 แสนพู้น จากไผละจ้างบ่แม่นเขาเบา เบาเสียงบ่จ้างหา
จ้างให้อาบน้ำ
เจ้าก็เบิ่งโลดในคลิปเรือนเบิ่งเรือนเบิ่ง
เราบ่ค่อยอาบน้ำบ่ไอ้เพ็ญ
เราบ่มักสะอาดจ้างเด้เขาจ้างเราอาบเราก็อาบแบบนี้เลย
เราบ่ย่านเป็นเชื้อโรคบ่ย่านติดพยาธิพะเยาบ่เนาะ
ลูกเราก็จะทิมนี่ใช่ก็ทิมขอโทษนำ เราบ่ได้มักงามคือคนอื่น
แม่หน่อไม้หน่อมันไปซั่นได้เนาะเอ้ย
โอ้แสดงว่าเพิ่นยืนแรงยืนง่ายอยู่เด้นี่เนาะ
เขาปู่เขาย่าเขาก็ให้อยู่เนาะ เขาก็เบิ่ง
เออหันมาทางนี้แน่เอ้ย เห็นหน้าเด้น่ะ
เห็นหลังเขา
FC เพิ่นก็อยากเห็นหน้าได้ไปหันหลังใส่
เห็นสิมีหยัง
หันไม้ตู้ก้อนบางหน้าเนี่ย
แล้วเขินแห้งแน่น่ะไปหมุน
บ่ตอนใดจะ ว่ามากก็บ่ได้มีหยัง ว่าหยัง
โอ้ลมพัดประตู
เว้าของเนื้อไปเปื่อยแบบนี้เอื้อยก็บ่มักเว้า
เนื้อไปเปื่อย
แบบว่ามีแต่ผู้ชายผู้ชายนะ การเว้า
แล้วบัดนี้คันว่าเบิดพื้น เก็บแถวนี้แหละสิเฮ็ดจังได๋บัดนี้
ไปเกี่ยวเขา เกี่ยวเขาบัดนี้
เกี่ยวข้าว
โดย ไผสิอยู่ซื่อๆเนาะเขาจ้างก็ไป
เพิ่นก็จ้างอยู่บ่แถวใกล้น่ะ
จ้างมันแหละนาเขาหลายแสนปลายแสนซาว
มื้อหนึ่งหั้นใด
ก็พอได้อยู่เนาะแสนซาวเอาแล้วซั่นน่ะ
ไปแต่เช้าบ่เห็นไปจักโมงเนี่ยไปเกี่ยว
ไปแต่7 โมงอะเด้
ไปแต่7 โมง
4 โมงครึ่งก็เลิก
4 โมงครึ่งเลิกข้าวน้ำนี่ถือไป
กินเองไหน
กินเองนะวันละ120,000
คงกินน้ำเขา
กับข้าวน้ำเพิ่น ปีนี้ไปจะเทื่อแล้วปีนี้
ไปดำนา
ไปแต่ดำนาพุ่นเกี่ยวยังบ่ทันไปเนาะ
ได้อยู่ 2 ล้าน ได้อยู่2 ล้านแล้วก็นั่งกินเนาะหมดเลยเนาะเงิน
เอ้า เจ้าไปกับไผคือได้หลายแท้น่ะ
ไปแล้วก็หมู่เด้
เจ้าไปดำผู้เดียวน้องผู้ปลาบ่ได้ไปนำ
ไปผู้ปลากับผู้ปลา
ปากไปคือกัน
เป็นผู้ปลาก็
ดำนาโดก้าเป็นเบิดเนาะ
เป็นงานนะ
ยามดำนี่เพิ่นจ้างนี่แพงกว่ายามเกี่ยวบ่เอ่ยเพิ่น
180,000
180,000
ดำนา มันถูกได้ทั้งลูกกาพอ
ทั้งเปิดกี่ตมเนาะ บัดนี้หันเฮาไปจ้างเกี่ยววันละ120,000นี่ทั้งมัดทั้งเงินขนกี่รถพอบ่มีแต่เกี่ยวละล้านบ่
บ่มัด เกี่ยวซื่อๆ
ธรรมดาอยู่คันมันแบบมันห่มมันบดลมๆแบบนี้พอเกี่ยวอยู่เนาะ
แดดก็ทนได้นะก็เลยมีบนจางนะ
อ้าตกเก่งอะดิซะนี่ฮะ
ได้
แม่น
ได้เอื่อยได้มัน
โอ้เขาสุกก่อนจะให้บ่าวคำไผมาชวนเมื่อเกี่ยว
สู้แดดบ่ได้ข่อย มื้ออื่นก็ไปเกี่ยวนะข่อย
อยู่ทางคนซิมมันก็
มื้ออื่นข้าวสุกแล้วบ่บ่คำไผ
มื้ออื่นก็ไปเกี่ยวไว้แล้ว
โอ้สุกอยู่เด้
บ่มาถ่ายคลิปบ่มื้อ
มื้ออื่นบ่ได้มาไปเกี่ยวข้าว
อืม
ไปเกี่ยวข้าวก่อนจักมื้อหนึง
เออ
เกี่ยวน้อยแท้
เกี่ยวน้อยแล้ว
มันสุกบ่หลาย
มื้อเดียว
เกี่ยวมื้อหนึงก็เบิดแล้วลำสอบนะ
ไว้อีหลีบ่คำไผเนาะเอื้อยเพ็ญ
ไวอยู่
อย่าแล้ว
ถ้าว่าเข้าหลายแล้วมาหาเอื้อยเพ็ญไปเกี่ยวซอย
บ่หลาย
จ้างเอื้อยเพ็ญเนาะเอื้อยเพ็ญเนาะ
เกี่ยวแท้แท้ใดก็ได้เอื้อยนะ
คำใกล้นี่เว้ยมาเอารถ
มีหมู่เด้หลายคนอยู่ลุมบ่
อืม
อุเด้อุผัดเด้แม่มวยเด้
จ้างเหมารถ
เคยไปดำน้ำกัน
จนแล้ว คำใกล้ ลุงน้อยนะเราเคยไป
อืมดุได้ลุงหน่อยก็ได้ดุอยู่ลุงหน่อยนะ
แต่บ้านเรานะ
เจ้ารู้จักบ่ลุงน้อยกะเอื้อยเพ็ญ
จากกันแล้วคนอยู่ถิ่นเดียวเนาะแถวนั้นแม่นฮู้กันหมด
บ่าวไผก็รู้จัก
ก็ฮู้กันแล้วก็ฮู้กันแล้ว
บ่าวไผก็รู้จัก
แม่น้องมวยก็จักบ่
เออจากกันหมดแหละแถวนั้นน่ะ
แม่น้องมวย
น้องโมก็จักบ่
ลุงน้อยเขาอ้ายพัด
เออจากกันนั่นแหละ ไอ้ผัดก็ฮู้กันหมดนั่นแหละผัด
ไอ้พัดผู้ใดไอ้พัด
บักผัดไอ้เด้มันสูงๆกันเด้
ผู้ผมแดงอะดิ
อืม
ก็ฮู้กันแล้วเมื่อก่อนก็เคยไปเคยเว้ากันอยู่ เขาน้องมวย
เออ
น้องมวยดงนะครับ
ลงนะครับบ่
ตะกี้เพิ่นอยู่ดงนะครับตะกี้เนาะ
เป็นวัดเป็นวัด
เออเอาน้ำอันมะนาวได้บีบๆมาเนาะนะอุ่นๆนะเด้
เป็นวัดแล้ว
เฮ็ดได้เอ่ยบีบอุ่นๆน่ะ
บีบแล้วก็ใส่น้ำอุ่นแล้วก็กิน
อ
แล้วก็สืว่างบ่ได้ถือ
ม
อันไหนก็ น้ำมะนาว
บีบน้ำมะนาวใส่น้ำอุ่นกินอย่างนี้ใส่เกลือนะ มันก็สว่าง
และเช้าเป็นวัดบ่ มันสิบ่เป็นวัดตื่มบ่
บ่เอื้อยตอนเอื้อยบ่มีเงินเอื้อยบีบน้ำมะนาวกินก็สว่าง
กินจักจอกมันถึงสิช่วง
30ดอก
3-4จอกเนาะ
คู่มือคู่มือเด้
อืมกินคุมื้อคุมื้อเนาะ
กินทุกมื้อทุกมื้อ
จนกว่ามันสิไข้แน่พุ่นเนาะเอ้ยเนาะ
เออก็คนบ่มีเงินก็นั่นแหละน้องเอ้ย
เอ้า
เพื่อสิซื้อยากินได้10 20,000เนาะแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เพื่อจะได้เมียน20,000แม่นซื้อข้าวกินได้บ่ดีบ่ ตายก็ยามันแหละ
อ๋อ
เอ้า
เอาคนบ่มีเงินเนาะเออเจ้าก็ จะเชื่อบ่ว่าเงินมันหายากแท้
เงินนั่นมีหลายอยู่หากหายากเนาะ
ๆว่าก็ตัวเนาะ
มีหลายอยู่เงินหอกจักได้หาหอดเนาะ
เฮ็ดนาจะคิด ฮอดเหิมเนาะ
เออ
เหิมเนาะ
คิด คิดฮอดมันว่าลุงเฮิม
เออเออเหิมได้
คิดเอ้าเฮ็ดจังไดว่าคิดฮอด
ฮอดเยอะหน่อยหนึ่งเนาะ
เราก็อันนั้นอยู่ได้อัน
อย่าได้
ทางอันหมู่เฮิมเราก็ดีอยู่เมื่อก่อนก็เค
เออดีแล้วบ่ว่าหยังเนาะ
ยไปอัน
เงินเนาะ
เป็นหมู่เป็นพวกนำกัน
เออ
หาอยู่หากินอยู่เมื่อก่อนน่ะนะ คนบ้านเดียวกันเนาะก็
อืม
ฮักแพงสนิทสนมกันอยู่แต่เบื้องต้นก็ดี ก็ทุกมื้อนี้ก็ฮักแพงกันคือเก่าหั่นแหละ ถ้าข่อยก็ดี
เนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
เขาก็รถใหญ่เนาะจุเจ้าก็รถจักรก็ไปส่วนหนึ่งเนาะ
แม่นของเฮาบัดรถน้อยฮะแต่ว่าก็
โอ้ยเจ้าก็ได้คือกันนั่นแหละคนเฮา
คนบ้านเดียวกันก็ฮักแพงแบ่งปันกันคือ
แม่นบ่เอ้ยเพน
เอาจักไผสิส่องเห็นเนาะคนเฮาเนาะคือ
กัน
วาสนาเนาะเอ้ยเพนเนาะ
เข้าเบาตาเบาติเห็นบ่ว่างั้นมันก็ขี่รถจักรคือกัน
ถึกเลขบ่ ถึกเลขบ่เอ้ยเพนจังไดนะ
อุ้ยบ้านนี้พันเห็นรถ12บ่เนาะ
ออกเฉย
ต้นเหล็กออกมาเพิ่นบ่มา
บ่มาเนาะโอ้ยเสียดายเด้
พันเห็นรถ 12อะไรว่าเจ้าคือพันค่ะแต่มันเอื้อยนอนห้องนี้
เออตัว
ของห้องของเอื้อยเองเนาะนอนเนี่ย
คืนนี้บ่ได้ฝันบ่คืนนี้
บ่จะพันหลังผู้เล่นให้ข่าวนานแล้ว บ่ได้พัน
สรุปแล้วต้องลงมาหาเราลงบ่เวีย
แล้ว
พันเห็น
12เนาะ
ออกไปเจอเลยนะอ้ายนั่นกดโทรศัพท์โอ้ยคือมาออกเด็กมาความพันนี่ว่ะ โอ้ยคือเราคือบ่บอกก่อนแล้วหมดเจ้าบ่เซยบ่ถามว่ะ
ข่อยวานนี่บ่ได้ซื้อ
สมาก็ถึกแล้วว่านะเจ้านะ
บ่ได้มา
ซื้อหวย
คำมาสิถามเอ้ยเพ็ญอยู่
ถามสิบอกอยู่บ่ได้ขี้คุยดอกเหล็กนะ
เนาะ คันว่าเราฝันมื้อใดเราบ่ฝันเราว่าบ่ได้ฝัน
บ่พันพันก็เห็นโลดได้ก็โตกงโลด
เป็นโตแล้วเนาะ
พันยังวัน
เห็นว่า12ก็ได้ล่ะ
พันมาฮะอ๋อออกมาแล้ววานนี่นะ
คิ้วเฉยเนาะ นี่คือนอนห้องค่อยขึ้นใหม่นี่ คูณเด้อห้องนี่
เนาะ
ตอนขึ้นตะบิดแล้วก็เพิ่งก็ไหลตอดคนก็ถึกอยู่ในเฮือนนี่
ออกเพิ่งอีก
เอาเพิ่ง
เอาแล้ว
16 56เด็กไทย
มานาลีใช่นี่เนาะ
อันนี้ได้ ว่าจุมเจ้าเพิ่นเอาบ่ได้เข้ามาถ่ายบ่
ยังบ่ได้เข้าเลย
น้องสมโอนี่บ่เคยเมื่อก่อนข้อยเคยไปท่าอยู่เมื่อก่อน
น้องสุโอ
น้องสมโอกับน้อง
หมกโมหมกพร้าว
ลอด
กับอีนายพี พีบ้า
เอ้า
โยบ่เว้าเพิ่นเด้อเอ้ย
กับอีนายพีบ้าบ่
เรา
สั่ง
บ่เว้าเพิ่นอยู่ไผอยู่ลาว
สั่ง
อยู่เรือนไผเรือนมันเนาะเอ้ยเนาะ
ช่างเราเฮ็ดหยังอะนะ
อย่าสิไปเว้าไปเลยนั่น
เราบ่ได้เฮ็ดหยังอะ
เราบ่มักดีกับสเมาดอก
เอ้า คือเราว่า หักแพงกันอยู่ใกล้กะ
บ่ได้บ่ได้ถามมันเนาะ คนเฒ่าเขาสิไปซ่าหยังบ่สนใจ
เออเราเฒ่าแล้วเนาะ
มันน่าจะไปเลี้ยงเขาเนาะ มันเขาจะมาเลี้ยงเฮาเฮาจะไม่เฮาเนาะ
อืม
อ่านชื่อเป็นบ่เอ้ย
เออ
อ่าน นี่ก็เป็นบ่
ให้เป็นหนังสือเอื้อยน่ะก็เป็นหน่อยนึงนั่นแหละบ่เป็นหยัง
เป็นหน่อยนึงเนาะ
บ่เป็นหลาย
เขียนชื่อเจ้าของเป็นบ่ บ่เป็น บาจะเขียนจดหมายไปหาผู้บ่าวได้สิเขียนเป็น
โอ้ยบ่ได้เครียดหาไผง่ายๆเลยนะ
เอ้าเทื่อว่าผู้บ่าวเขียนมาว่าจะเขียนตอบสิเขียนแบบใดนี่ฮะ
โทรศัพท์มันเด้คุณมันก็มีเนาะ
อืมเนาะ
เอ้าทางเทื่อแบบ
โทรเลยบ่
ทางเทื่อโทรศัพท์บ่มีได้ซะ
มีแหละเป็นหยังสิมีช่องเครื่องบ่
อ้าโธ่
2-3เครื่อง
2-3เครื่องผู้บัดนี่
ของกูผู้บ้าก็มีบัตรชนะก็มี
ของเอ้ยเพิ่นก็มี
ของข้อยก็มี ซื้อแต่โดนแล้ว
สามเครื่องก็ธรรมดาแม่นความเล่าเลยบอกคำไผ
เพราะว่าบ่มี หม้องไปฝากจดหมายเนาะ
ก็บ่งามดอก ดำละล้านป้ายแหละซื้อแต่โดนแล้วแม่ใหญ่จะดีซื้อให้
พอได้โทรเนาะ
เพิ่นมาแต่สลัดของหันแล้วอยู่ในกระยะแหละ เพิ่นซื้อให้เอื้อยคืนหนึ่ง
อืม โดย
5-6,000 บาทนี่แหละ
ป้าตัวหา6,000ผู้เกือบ
แต่โดนแล้วไปซื้อ
ดีใจ
กลัวฮอด
เครื่องมีหยังเลยมันงามได้ล่ะ
บ่เอ้ยเพิ่น เอ้ย
เครื่องฮะ
ดีใจบ่
โอ้ดีใจแล้ว
ดีใจไผสิบ่ดีใจเนาะ
เมดวงได้สิให้
โอ้เจ้ายังจำชื่อเพิ่นได้เนาะ
เพิ่นซื้อให้เครื่อง
เพิ่
ผู้ใหญ่ใจดี
เนาะ
นมาเหยียบในเฮือนเอื้อยมันต้นเอื้อยอยู่ขยะได้บอลจุจับไปได้ล่ะ
โอ้แม่ดวง
ไม่ดวงเพิ่นดีอยู่
อืมๆบ่ลืมบุญคุณเพิ่นเด้อเอ้ยผู้ใดที่ช่วยผู้ใดเคยสร้างเคยช่วยเรา
แต่เอื้อยบ่ฮู้หนังสือ ก็บ่ได้ว่าหยังเนาะ
เราบ่ลืมบุญคุณเพิ่นเด้
เฮาสิ <laughs> ไอ
ฮะ
บ่จะมาติดก็ได้ก็บ่อยากเห็น ไอเนี่ยบ่ได้ไอเนี่ยบ่มัก
ไอหยังอะนะ IW บ่
เป็นวัดน่ะเด้ติดเด้อไว้เด้อจะบ่เอาแผ่ปากอัดเมียน ติดจนเมียจะบ่แล้วจะนอนกัน
มีคนเมีย เชฟบ่แม่น
นอนใกล้เมียนี่ติดเมียอีกว่าไปใจ นอนคนละห้องแท้
อันนี้แล้วเนาะเอ้ยเพิ่นเนาะ
นอนคนละมุ้งแล้วบัด
ติดกันแล้วแบบไอนี่เนาะผู้ใดก็คือกันแหละ
อืมฮึ
ไผก็บ่อยากอยู่ใกล้แล้วเนาะ
บ่ได้ก็แล้วเป็นเบาแล้ว
อืม แม่นบ่เอ้ย
บ่ได้ไปใส่เด่นบ่ เด้หลังนั้นเด้ก็จะเห็น ไปถ่าย
เรือนไผเอ้ย
เฮือนอีหลา หลังน้อยๆตัวนั้นน่ะ
อืม
อีหลาเด้ที่อามาเคยไปซื้อนั่นเลยเด้อีหลาน่ะ ที่ว่ามีลูกน้อยสองคนน่ะ
โดย
เด้หลังน่ะ
เรือนเอื้อยล่ะ
เป็นสองของ นางอุสาเด้
น้องน้องหมู่เรายัง ได้ผัวเลย
งามเด้อผัวลาว
โอ้ยรอเราหาเงินมาให้เมียแล้วบัดนี้
เราก็ดีอยู่ได้
เนาะ มีแต่เอื้อยเพิ่นแล้ว
เพิ่นก็มาแวะกินน้ำอีเขาในนี่แหละ
มื้อใดเพิ่นมาแวะนะ
ผัวเมียเพิ่นนี่แหละเอ้ยให้เรากินเลยๆมาในนี่เนาะ
เพิ่นมาแวะเทื่อแล้วค่ะเพิ่นได้ผัวนี่
ต้องถือสามถือ
สองเทื่อ มื้อนี้เพิ่นอยู่อยู่บ่เนาะ
แม่นอยู่สงสัยว่าอยู่นี่
เพิ่นบ่ได้ไปนำผัวบ่เอ้ย
บ่
เราไปนอนอยู่พุ่นนำผัว
แล้วไปส่งผัวตอนเช้าแล้วตอนแรกไปรับมาหัวแล้วมาอยู่กับลูกเท่านั้นน่ะ
อ้าว
อยู่
ตอนเช้าไปส่งตอนแลงได้ไปรับอีก
ไปรับมามัน แต่ก็บ่แน่ใจว่าย่านผัวไปขายรถนั่นเด้มันสิมีหยังขี่เนาะ ผัวใหม่มันบ่ได้คือผัวเก่าได้
อืม
ลกแหลกลกแหลกลกแหลกอยู่จักฮู้บ่ลกแหลกลกแหลกอ่ะ
มีหยังดอกแดง
เอ้าเอ้ยฮู้ไปสิลกแหลกลกแหลกแล้วก็แล้วแล้วเจ้า
นอนไม้
แม่นแหละ
กวยเรียกอยู่ตีล้อตีรถนะ เธอจะรุดออกจากกัน
ช่างเว้าเอ้ยเพิ่นดอกแรกดอกแรกดอกแรก
อ้าวลกแหลกแล้วผัวน่ะเราเอาไปปึ๊บไปขายปึ๊บได้ละเอ้ยมันว่าดอก
อื
แล้วเฮาเนาะ
ม
พระสิแน่ใจทางแม่ใหญ่จะได้เพิ่นก็ให้เด้
ให้แล้ว เพิ่นเอาให้บัดนะ
เอาให้ผัวมาให้เพิ่น
ให้ไปขาย
สนั่งก็เป็นคนที่ว่าบ่อยากปากบ่อยากบ่บุยซื่อๆคุยต่อนะ
รักษาบ่ได้เนาะ บุยคุยตอน
โอ้ย
โอ้แล้ว
ไผน่ะ
แตงโมแหละไผสิบุมันนิสัยมันเนาะแต่น้อยๆพู้
บุ้ยคุยตอน
อ้าวไปจะได้ตัวของหมู่บัดของตัวเองนี่เขาคอยังบ่ให้ได้
เอาแล้ว
อืม
ว่าไปสิโลดเลยว่าความจริงเลยนะ
ทางเว้านี่ คุยยังบ่พอบวงสดนะพ่อ เนาะ
อืม
ผัวก็ ฉันมันเสียใจก็ต้องได้ให้เนาะอันนี้เขาจะบ่เชื่อมันก็คือกันกับผัวน่ะ
โดย
มันลกแหลกลกแหลกก็ได้ล่ะเอ้ยฮู้บ่ลกแหลกน่ะ
โดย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 
เอ้ยสอนฟังจะพูดเลย มันลกแหลกมันเด้อาแสอันเด้
อืม
อาเสร็จ
เออจะพูดดอกอันนั้นแหละ
เออ
ว่าของประชาเราเทิงกันได้ล่ะ อาแสอาแส
อาแซะ
เอาก็บ่จะว่าในกี้มันเลยเนาะ แนวมันบ่ดีเลยเนาะทั้งผัวทั้งเมียนั่น ไผว่ามันคนโง่อีมันฉลาดคือสไตล์นี่
อืม
เฮาบ่ฉลาดเราสิได้หยังคือมันเอื้อยน่ะ
อืม
จะเบิ่งมันก็คักดู ขนาดไปอาบน้ำก็ยังเขาไปจ้างให้มันอาบน้ำหา
เอาแล้ว
จะบ่เห็นบ่ได้กีบหา
จ้างอีก
จ้างผู้ใดก็เอาให้เสียแสนผู้คนดีก็บ่สิได้บ่คือมันน่ะ บ่ได้ได้ล่ะเอ้ย
จ้างให้เราอาบน้ำ
เทื่อละ5-6แสนพู้น จากไผละจ้างบ่แม่นเขาเบา เบาเสียงบ่จ้างหา
จ้างให้อาบน้ำ
เออเจ้าก็เบิ่งโลดในคลิปเดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
เราบ่ค่อยอาบน้ำบ่ไอ้เพ็ญ
เออเราบ่มักสะอาดจ้างเด้เขาจ้างเราอาบเราก็อาบแบบนี้เลย
เราบ่ย่านเป็นเชื้อโรคบ่ย่านติดพยาธิพะเยาบ่เนาะ
ลูกเราก็จะทิมในใช้ก็ทิมขอโทษนำ เราบ่ได้มักงามคือคนอื่นบ่ได้มักสะอาดสะอ้าง ขี้ลายยาเนาะเขาแต่ว่าสะอาดสะอ้าง กินใช้ทีมหันน่ะเด้ คนแบบนั้นยังเขามีให้มันทุกอย่างใช่ไหมผู้คนดีเราก็สิมีหยัง
ลาวหันใด
เอื้อยแฮงบ่ได้หยังแหละเอื้อยน่ะ เอื้อยบ่เอื้อย เห็นหน้าจุ๊บจ้าแล้วสิเห็นคนอื่นโลดใหญ่มากกว่ากันมันบ่ได้ถ่ายนะ
เป็นได้นะ
ข่อยยาแล้วเห็นบ่ถ่าย
คันพวกรถใหญ่มาได้บ่ให้ท้าย
บ่ถ่าย
ให้ท้ายแต่พวกรถจักร
เขามาหลายคนดอกพวกเขาเบาจิตเบาหยังเขามาเนี่ยเนาะ มาดอกเห็นจุ๊บจ้ามาปุ๊บจนจะแรงเขาก็มาเด้ เขาไปสร้างเอื้อยดอกจุดที่เขาเบาจันเบาบุญเขาไปสร้างเอื้อยจังเถื่อ
บ่มีไผสร้างเจ้าดอก
เออเคยเห็นก็แต่มาแต่น้อยๆพูนแต่เขายังน้อยเบาจันน่ะ
แม่น
พวกจันมัน ดีได้บุญน่ะ ดีอยู่
ดีจุคนนั่นแหล้วเว้ย
เออก็ดีกว่าคนแหละแต่ว่ามีเงินเขายืนเอื้อยเด้ เขาก็เบิ่งอยู่ได้พวกนี้มาคบลูกก็ เบาจันให้หลายอยู่
มาให้ครบนะ
คบอยู่บ้านกับพระลานชัยเมื่อพระลานชัยโดนแล้วคบนะ
โอ้ตั้งแต่ตะกี้พุ่นบ่
ไปโรงหมอมันเป็นหาเป็นล้านกว่าไปแล้ว
ไปซักยา วัคซีนกัน
สามเข็มพู
3 เข็ม
บักหำมันเด้ มีแต่เราซอยนะจันซอยฮะ
เข็มละ500-600 บาทบ่ได้ตอนนั้นเนาะ
เราเหมาะให้มันเลยเงินหลาย มันก็เป็นคนดีอยู่
โดย
ก็ดีมันก็คนนั่นแหละเออบ่ว่าหยัง
แม่น
แต่ก็ให้เขานักก็เขาก็ว่าผู้นั้นดีหลายอยู่นั่น
แม่นดีจุคนเอ้ยเอ้ย
เออดีหมดนั่นแหละล่ะ แต่ เมียเพิ่นนะโอ้ใจดีเด้เมียจันน่ะ
ใจดีจุคน
เพิ่นเว้าเอื้อยเพิ่นว่าบ่าวลีมักเพิ่น
มักเอื้อยเลยทางสลัดเพิ่นยังให้เอาแรกๆนะ
ตอนแรกๆเนี่ยทางสหรัฐให้บ่าวลีนี่เอากับเจ้าบ่หรือว่าให้เจ้าเอากับบ่าวลี
ให้ เบาลี่นะแต่งเอาข่อยสิโอนเงินมา
สิโอนเงินมาให้บ่าวลีมาแต่งเอาเจ้า
แต่บางหันข่อยยังบ่ได้เข้าใจกับเราเนาะ และอีแม่บอกแล้วว่าสำเอากับเบาลี่นี่เราจะแต่งให้ว่ะ และปู่ป้าเพิ่นบ่ให้เอาแล้วก็เลยเลิกกัน
ปู่ปาบ่ให้เอาคันว่าปู่ปาให้เอานี่เจ้าสิเอาอยู่เนาะ
เอาแล้วก็โดนแล้ว
เพราะว่าเราดุได้บ่าวลีเนาะหาอยู่หากินนี่บ่ได้ให้ขาด ทบขาดปากเราเรื่องหาอยู่หากิน
บัวชนะบ่เทิงเขาหนองเอ้ย
เรามานแท้ๆได้หากบหาหยังกะ
วาสนาบ่ถึงเลาบ่
วาสนาบ่เทิงเขาดอกคนอยู่ถึง
บ่แม่นว่าตั้งเว้าเราดุได้บ่าวลีหาอยู่หากินนี่
คนถิ่นไกลเนาะบ่คือถิ่นไกลแค่นี้ มันก็บ่ได้มักปานใด
เราวัดดุหาอยู่หากินซาเฮือนเฮาใกล้กันนะ ผ้าเฮือนหลังเดียวนึงเนาะติดกันโลด
เขาก็บ่ได้มีไผเนาะ
แม่เราก็อยู่นำแม่บ่ได้มีไผ
เลี้ยงแม่
นาก็บ่มีผู้เฮ็ดอาศัยให้เอื้อยเฮ็ดเฮ็ดนำเอื้อยแต่ละปี เขาได้ปีละ100กว่าสอบผู้ใด
โอ้ยวาสนาเราก็ส่ำนั้น
เฮ็ดจังได๋วาสนาเราก็บ่มีบุญวาสนาเราบ่สมเจ้า
บ่มีเมียแล้วสานี่ฮะบ่มีเมียแล้วสานี่ฮะ
เราเว้าหั่นบ่
แต่หายากอยู่ได้
เลาบ่อยากเอาเว้ยคือกันกับเอื้อยนี่แหละ
บ่ หายากสผู้ชายบ่เบื่อผู้หญิงดอก
อืม
แต่ว่ามันหายากเด้มันสิน้อยนกคือซุมเจ้า
หึ
จะน้อยหนุ่มหาได้ก็ได้ดอกเอ้ย
แม่นบ่เอื้อย
สำแก่โตมันก็หายากเนาะ
แก่โตนี่หายาก
เพราะเราเกิดตามหลังเขาอีกได้หั่นน่ะ
แต่ละแต่ชุมเจ้ายังอ่อนกว่าคนลาวแต่เรา
อืม
เป็นคนเฒ่าอยู่ เราเตี้ยซื่อๆได้จะสูงให้เฒ่าไว้
เราเป็นน้อง เราเป็นน้องเฮาบ่แม่น3-4 ปีพุ่นบ่
อืมน้องบอกไป30 ปี
เราเป็นน้องข้อยแม่น ประมาณว่า35นะเรานะ
แต่ว่าเฮิมยังอ่อนเนาะเฮิมเนาะ
แม่น
เฮิมประมาณ
รุดเฮาอยู่2 ปี
27 3 38ไปเฮิม
มาเราน่ะเนาะ
อืม
ต่างคนต่างมีเวียกต่างคนต่างมีธุระไปธุระของไผของเลาว่าซั่น
แล้วไปทางไหนฉบาวเตี้ยมื้อนี้
เห็น
บ่รู้คือกัน
แม่บุญรถใหญ่มาเช้านางบุญบรรณามาวานเนี่ยนั่นน่ะ
อืม
หลังนี้หลังนั้นมันมีสงหลังนึงยังสิก่อเฮือนหลังนี้หลังนั้นเด้
อืม
เขาก็บ่ได้ชนิดเขาดอกพวกนี้ เขาบ่ได้เคยหยังเนาะ
มีบ่หกทางนั้นกะ
มีอีหลาหมูสิอุหา หลังน้อยๆได้ล่ะ
ไกลไปได้น่ะ
อืม
บ่ไกลแล้วมันกระทางเช่นเจ้าก็เลียวเห็นสังกะสีหน่อยนะ
อืม
เขาก็บ่ได้สู่ไปหาเขาเนาะมีแต่ไปเฮ็ดเวียก ก็อยู่เฮือน
เจ้าเคยไปอยู่บ่
ไปหาแต่อุ
ยันไปบ่ถึกเฮาเจ้าซี่ไปรถช่วงอีไกลเจ้าผู้ว่ะ เนาะช่วงอี
แม่น
ข้อยฮู้แต่แม่มวยถ้าผัดเนาะอีตาน้อย
อืมแม่หมวยข้าวผัดอยู่เขตแถวใกล้เนาะเอ้ยเนาะ
เออ เสี่ยวอุกัน นางอุนี่กินสุกดิบนำกัน
อืม แม่นบ่
สำมันให้ลูกข้อยข้อยก็บ่ว่าหยัง สำข้อยให้ลูกมันก็บ่ว่าหยังกัน แบบว่าสิบ่ซ่ากันนะน้องเอ้ยเป็นหมู่กันไปเลย มันจะตีกันกับหูออกเนาะบ่ชน แพงกันไปอู้
อืมหักแพงแปลงนั่นกันเนาะ
เออหากะลีกับเสี่ยวหา
เย็นเนาะ
ฮะ
ตัวบ่ได้มีต้นไม้คือเย็นมาเลย
เย็นนี่
เออเย็นแล้วมันบ่ทันแดดเนาะเจ้าก็ได้
เพราะว่าลมพัด
มันลมยามนี่ฮะ
อืม
บ่มักอันสีขาวนี่
บ่มักสีขาว
ตัวนั้นเด้แบบมันก็บ่ทาแบบนี้เนาะมันบ่เลยเนาะ ยามันบ่ได้ในเงินซื้อให้แม่ผู้ป้าดอก
เอาโอเคสิกลับก่อนเลยเด้อเอาไว้ซื้อบัตรตะโบกตัวเงินเด้อเด้อ
เออมีอยู่บ่เงินน่ะมีอยู่บ่บ่มีก็บ่ให้เอ้ยก็ได้
เอานี่เลยเอา
ขอบใจ
นับไว้นี่มันสิปิว
มันปิวไปนี่แล้วบ่ได้ซื้อขนมซ้ำ
แม่น ไปซื้อบัตรตะหมวกตัวเงินเนาะ
ได้เงินจะไปซื้อหยังเอ่ยเพิ่นมานี่
โอ้แม่นแล้วเนาะ
เฮ้ย
บ่แม่น บ่แม่นซื้อข้าวเนาะ
เงินซื้อข้าวจะนั่งกิน
แม่นซื้อข้าวซื้อน้ำมากิน
บ่มีธุระดอกบ่จักโทรบ่ได้ดอกโทรศัพท์
โอ้
บ่มักใช้
คันบ่จำเป็นเนาะ
เปลืองเงินนี่ล่ะ
อืม
เปลืองเงิน
เฮาหาบ่ได้นี่
อืม
เอาหาบ่ได้มีแต่ไว้ซื้อข้าวกิน
อ้าว แม่นละเอ้ยเพิ่นได้สู้ๆจังใดก็ได้
ซื้อข้าวหาโลมันก็ได้กินสี่ห้ามื้อแหละเนาะ
เบิ่งแยงลูกเต้า อืม
บ่วุ่นวายดอกโทรศัพท์นี่เอ้ยบ่วุ่นวายดอกมีแต่วุ่นวายแต่เฮ็ดเวียกนะ
วุ่นวายโฟกัสเรื่องเวียกเรื่องงาน
ไปเกี่ยวข้าวกินน้ำบ่ตื่นเช้าแต่เช้านี่
โดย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 
มักแดงแรงแต่ง่ายน้องกินขึ้นไปเฮียนนั่นเด้
อืม โอ้
น้องเพิ่นลงไปเล่นอยู่เฮือนลุงพุ่นเนาะ
ไปถ่ายพุ่นก็ได้ปูปลาอยู่พุ่น
โดยโดยโดย โดยโดยเอาโอเค
โดย
ปูปลาบ่มีปัญหาดอกเออบ่ว่าหยังล่ะ
ด้วยเนาะ เอาสบายดีเด้อเด้อโดยสบายดี
สบายดีเอ้ยเพิ่น